วิธีตั้งเป้าหมายให้สำเร็จแบบ SMART Goal สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ MindShift ชีวิตดีขึ้นได้ คุณเคยตั้งเป้าหมายไว้แต่สุดท้ายก็ไม่สำเร็จไหมครับ อาจจะเป็นการลดน้ำหนัก เรียนภาษา เก็บเงิน หรือเริ่มธุรกิจ ทำไมบางคนถึงทำได้ บางคนถึงทำไม่สำเร็จ หนึ่งในเครื่องมือที่พิสูจน์แล้วว่าได้ผล คือ SMART Goal วันนี้ผมจะพาคุณเข้าใจวิธีตั้งเป้าหมายแบบนี้ทีละขั้นตอน พร้อมตัวอย่างให้ทำตามได้ทันทีหนึ่ง ทำไมต้องตั้งเป้าหมาย เป้าหมายคือ เข็มทิศของชีวิต ถ้าไม่มีเป้าหมาย ชีวิตก็เหมือนเรือที่ลอยกลางทะเล ไม่รู้จะไปทางไหน งานวิจัยจาก Harvard Business Review พบว่า คนที่เขียนเป้าหมายไว้อย่างชัดเจน มีโอกาสสำเร็จมากกว่าคนที่คิดไว้ในใจถึง 3 เท่า คำถามถึงผู้ชมตอนนี้คุณมีเป้าหมายที่เขียนไว้ชัดเจนหรือยัง ถ้ายังเตรียมกระดาษกับปากกาไว้เลยนะครับ 2 รู้จัก SMART Goal SMART เป็นตัวย่อจาก 5 คำหลัก S Specific เฉพาะเจาะจง M Measurable วัดผลได้ A Achievable ทำได้จริง R Relevant สอดคล้องกับชีวิตและเป้าหมายใหญ่ T Time Bound มีกำหนดเวลา 3. เจาะลึกทีละตัว 1. Specific เฉพาะเจาะจง เป้าหมายต้องชัด ไม่กำกวม ไม่ชัดอยากสุขภาพดี ชัดอยากลดน้ำหนัก 5 กิโลภายใน 3 เดือนด้วยการออกกำลังกายสัปดาห์ละ 4 วัน 2. Measurable วัดผลได้ ต้องรู้ว่าคุณก้าวหน้าหรือยัง เช่น ถ้าเป้าหมายคือ เก็บเงิน ให้ระบุจำนวนเงินที่ต้องการเก็บต่อเดือน ใช้ตัวเลขหรือเกณฑ์ชัดเจน 3. Achievable ทำได้จริง ต้องท้าทายแต่ไม่เกินความสามารถจนท้อ ถ้าตอนนี้ยังไม่มีเวลาออกกำลังกายเลย การตั้งเป้าวิ่งมาราธอนภายใน 1 เดือน อาจจะหนักเกินไป เริ่มจากสิ่งที่พอทำได้ 4. Relevant สอดคล้อง ต้องสอดคล้องกับเป้าหมายชีวิตหรือคุณให้ความสำคัญ เช่น ถ้าคุณอยากมีเวลาครอบครัวมากขึ้น เป้าหมายเรื่องงานควรช่วยให้คุณบริหารเวลาดีขึ้น ไม่ใช่เพิ่มชั่วโมงทำงาน 5. Time bound มีกำหนดเวลา ตั้ง deadline ชัดเจน เช่น ภายใน 30 วัน หรือภายในสิ้นปี เพราะกำหนดเวลาจะกระตุ้นให้เราโฟกัส และลงมือทำจริง 4. ตัวอย่าง SMART Goal ตัวอย่าง 1. การลดน้ำหนัก S ลดน้ำหนัก 5 กิโล M ชั่งน้ำหนักทุกสัปดาห์ ออกกำลังกายสัปดาห์ละ 4 วัน บวก คุมอาหารเพื่อสุขภาพและพลังงานในการทำงาน ที่ภายใน 3 เดือน ตัวอย่าง 2. การเก็บเงิน S เก็บเงิน 60,000 บาท M แบ่งเก็บเดือนละ 5,000 บาท ลดค่าใช้จ่ายฟุ่มเฟือย 20% R เพื่อใช้เป็นเงินดาวน์บ้าน ที่ภายใน 12 เดือน 5 เคล็ดลับทำให้เป้าหมายสำเร็จ เขียนเป้าหมายแล้วติดไว้ในที่มองเห็นทุกวัน แบ่งเป้าหมายใหญ่เป็นเป้าหมายเล็ก เพื่อให้สำเร็จทีละขั้น ติดตามความคืบหน้า ทุกสัปดาห์ ให้รางวัลตัวเอง เมื่อบรรลุเป้าหมายย่อย ปรับเปลี่ยนตามสถานการณ์ แต่อย่าเลิกกลางทาง ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกด Like กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดเนื้อหาที่จะช่วยพัฒนาชีวิตคุณ แล้วพบกันในคลิปหน้า MindShift ชีวิตดีขึ้นได้ สวัสดีครับ
Subscribe now.